เหตุการณ์ในตึกเก่าของโรงพยาบาลซึ่งถูกทิ้งร้างในกรุงโซล The Abandoned Hospital Building in Seoul ในกรุงโซล มีตึกเก่าแห่งหนึ่งที่เคยเป็นโรงพยาบาล ซึ่งเปิดให้บริการในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ก่อนที่จะถูกทิ้งร้างหลังจากโรงพยาบาลใหม่ถูกสร้างขึ้นในพื้นที่ใกล้เคียง โรงพยาบาลแห่งนี้เคยเป็นที่รู้จักในฐานะสถานพยาบาลที่มีอุปกรณ์การแพทย์ล้ำหน้าที่สุดในช่วงเวลานั้น แต่หลังจากที่ตึกเก่าแห่งนี้ถูกทิ้งร้างไป ก็เริ่มมีเรื่องราวเกี่ยวกับความหลอน และปรากฏการณ์ที่ยากจะอธิบายเกิดขึ้นหลายครั้ง ประวัติของโรงพยาบาล โรงพยาบาลนี้เริ่มเปิดทำการในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และในช่วงแรกๆก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหมู่ผู้ป่วย โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการหนัก และต้องการการดูแลพิเศษ ด้วยการที่มีอุปกรณ์การแพทย์ที่ทันสมัยที่สุดในขณะนั้น โรงพยาบาลนี้จึงกลายเป็นที่ไว้วางใจ ของคนในกรุงโซลและบริเวณใกล้เคียง อย่างไรก็ตาม โรงพยาบาลนี้เริ่มประสบปัญหาทางการเงินในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และไม่สามารถปรับปรุงสถานที่ให้ทันสมัยได้ ตามการเปลี่ยนแปลงในวงการการแพทย์ทำให้โรงพยาบาลสูญเสียความนิยมและสุดท้ายก็ถูกทิ้งร้าง หลังจากที่โรงพยาบาลใหม่สร้างขึ้นใกล้เคียง การทิ้งร้างและความหลอน หลังจากที่โรงพยาบาลถูกทิ้งร้างไป ก็เริ่มมีคนรายงานถึงเหตุการณ์แปลกๆ ที่เกิดขึ้นภายในตึกเก่าหลังจากที่มันถูกทิ้งร้าง หลายคนที่เดินผ่านไปมารายงานว่า ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือหรือเสียงของผู้ป่วย ที่ดูเหมือนจะยังคงหลงเหลืออยู่ในอาคาร แม้จะไม่มีใครอยู่ที่นั่นแล้วก็ตาม หนึ่งในเหตุการณ์ที่ได้รับความสนใจจากชาวบ้านในละแวกนั้นคือ การเห็นแสงไฟที่เปิดอยู่ในห้องของโรงพยาบาลทั้งๆที่อาคารไม่มีไฟฟ้าใช้แล้ว ซึ่งหลายคนเชื่อว่า เป็นการปรากฏตัวของวิญญาณของผู้ป่วยหรือเจ้าหน้าที่ ที่เสียชีวิตในโรงพยาบาลในช่วงเวลาที่มันยังเปิดให้บริการ เสียงกระทบและประตูที่เปิดเอง คนที่เคยเข้าไปสำรวจในตึกเก่าของโรงพยาบาล ต่างรายงานถึงเสียงที่ไม่สามารถอธิบายได้ ซึ่งเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะในช่วงกลางคืน เสียงที่ได้ยินมักจะเป็นเสียงดัง คล้ายๆกับเสียงของเก้าอี้ที่ถูกลากไปบนพื้น หรือเสียงกระทบของอุปกรณ์การแพทย์ ซึ่งบางครั้งก็เหมือนกับเสียงของการเคลื่อนย้ายของเตียงผู้ป่วย หลายครั้งที่คนที่เข้าไปสำรวจในตึกเก่าเหล่านี้ ก็พบว่า ประตูบางบานซึ่งเคยล็อกไว้แน่นหนากลับเปิดออก โดยไม่มีใครเข้าไปเปิด และเมื่อพวกเขาลองกลับมาดูใหม่ ประตูก็กลับไปอยู่ในตำแหน่งเดิมเหมือนเดิม หลายคนบอกว่าเมื่อเข้าไปในห้องนั้นแล้วก็พบว่า มีอากาศหนาวเย็นอยู่ภายในห้อง ซึ่งสร้างความรู้สึกไม่สบายใจให้กับทุกคนที่เข้าไป หนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้โรงพยาบาลเก่าแห่งนี้โด่งดัง ในหมู่ผู้ที่ชอบเรื่องหลอนก็คือ การรายงานจากผู้ที่เคยเข้าไปสำรวจในโรงพยาบาล พวกเขาบอกว่าเห็นภาพของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลในชุดเก่าเดินอยู่ตามทางเดิน แม้ว่าจะไม่เห็นใบหน้าของพวกเขาก็ตาม พวกเขากล่าวว่า เจ้าหน้าที่เหล่านั้นดูเหมือนจะทำงานอยู่ในสภาพที่ปกติ และไม่ได้ให้ความสนใจผู้ที่เข้าไปในอาคาร บางคนที่เข้าไปสำรวจอาคารนี้บอกว่า พวกเขารู้สึกเหมือนมีคนจับตามองจากมุมมืด หรือเห็นเงาของคนที่เดินผ่านไปมาในมุมห้องแม้ จะไม่มีใครอยู่ที่นั่นก็ตาม พวกเขากล่าวว่าเสียงที่ได้ยินคล้ายกับเสียงคนพูดคุยกัน แต่เมื่อพวกเขาหันไปกลับไม่พบใคร คนในชุมชนที่อาศัยอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลเก่า มักจะพูดถึงสถานที่นี้ในเชิงลบ พวกเขาเชื่อว่าโรงพยาบาลแห่งนี้ มีความเกี่ยวข้องกับวิญญาณของผู้ป่วย ที่เสียชีวิตในช่วงที่โรงพยาบาลยังเปิดทำการ เนื่องจากมีหลายคนที่เสียชีวิตภายในโรงพยาบาลจากโรคร้ายแรงและอุบัติเหตุต่างๆ หลายคนเชื่อว่าพวกเขายังคงอยู่ในที่แห่งนี้ เพราะไม่สามารถไปสู่สุคติได้ ในหมู่คนในพื้นที่บางคนยังเล่าว่า เคยเห็นแสงสว่างจากห้องในโรงพยาบาลในตอนกลางคืน และบางครั้งพวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องหรือเสียงเคลื่อนย้ายจากภายในอาคาร เหมือนกับการดำเนินชีวิตของเจ้าหน้าที่ หรือผู้ป่วยที่ไม่สามารถหลุดออกจากที่แห่งนี้ได้ ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มีข่าวลือที่แพร่สะพัดในหมู่คนในพื้นที่ เกี่ยวกับการเสียชีวิตของผู้ป่วยในโรงพยาบาลหลายราย โดยเฉพาะผู้ที่เสียชีวิตจากโรคมะเร็ง ที่ได้รับการรักษาด้วยวิธีที่ไม่ค่อยทันสมัยนักในเวลานั้น บางคนเชื่อว่า ผู้ป่วยเหล่านี้ไม่ได้รับการดูแลที่ดี หรือมีบางกรณีที่การเสียชีวิตเกิดจากความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ มีเรื่องเล่าว่า เคยมีผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาในโรงพยาบาลแห่งนี้ ก่อนจะเสียชีวิตไปอย่างลึกลับ และวิญญาณของผู้ป่วยเหล่านั้นยังคงวงเวียนอยู่ในอาคารนี้ บางครั้งมีคนที่ได้เข้าไปในตึกเก่าของโรงพยาบาลบอกว่า ได้ยินเสียงร้องของผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากโรคร้าย ซึ่งสร้างความรู้สึกอึดอัดและตกใจให้กับผู้ที่เข้าไปในอาคาร สรุป ตึกเก่าในโรงพยาบาลที่ถูกทิ้งร้างในกรุงโซล กลายเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงในด้านความหลอน และปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ เรื่องราวเกี่ยวกับเสียงแปลกๆ การเห็นเงาของผู้ป่วยหรือเจ้าหน้าที่ และการพบแสงไฟที่เปิดอยู่ในห้องของโรงพยาบาล ทำให้มันกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ชาวบ้านในพื้นที่เชื่อว่า มีวิญญาณของผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่ที่ยังคงวงเวียนอยู่ในอาคารแห่งนี้ และมันยังคงเป็นเรื่องราวที่ไม่มีคำตอบจนถึงทุกวันนี้